ยังได้เปรียบอยู่กรรมการต่อเล่นต่อ ยกยาวมายังไง บังบังบัง ไม่เห็น ปาดเสาสองโอ้ ยังแหม พัดบอลออกไปนะครับได้สับไกลนี่เป็นติดบล็อกตัวเซนเตอร์นะ เป็นการเตะตัดนะครับเป็นการฟาวล์ครั้งที่สองของทางด้าน สะพานขวา เอฟ ซี เป็นการเข้าบอลจากด้านหลังนะครับ ถึงว่าจะเข้าโดนบอลนะแต่ว่า เข้าบอลจากด้านหลังอันตราย คู่ต่อไปนะครับ ระหว่างทีมออโต้พบกับซับเวอร์นะครับ ต่อคู่นี้ก็เป็นไฟฟ้าใต้ดินพบกับขนมหวาน เป็นการฟาวล์ของสุดสัปดาห์ ดึงเกมช้าเซตตอนนี้ ขึ้นมาเองเลยนะครับเซนเตอร์ต้องแทนตำแหน่งก่อนแล้วลงไม่ทัน ไม่ได้นะครับแหมขึ้นมาน้อยนะครับถ้าสามคนนี่เจาะห้าคนก็ลำบากแล้ว ต้องเคลื่อนที่เยอะกว่านี้นะครับ ทีมที่เคลื่อนที่ได้ดีครับอย่างทีมน้องเตยเนี่ย เป็นโดยการ เคลื่อนที่นะครับ เขาจะทำมีโอกาสเยอะนะครับ ยืนถ้าจะไม่อยู่เลยครับสนามนี้ให้แล้วก็หยุดวิ่งหยุดนี่โอ้โหไปใหญ่เลย ลงมาเน้น ไม่ถึงกับเน้นเกมรับแล้วครับแต่ถือว่าก็ไม่ประมาทดีกว่าสำหรับทีมสะพานขวานะครับดูแลเกมรับเป็นพิเศษนะครับ แต่ไม่ถึงว่ารับเต็มตัวนะเวลาลุกก็ลุกเต็มระบบเหมือนกัน อึ๊บสุดเหยียดได้อยู่ลูกนี้สองตัวได้จบไหมไม่ทัน แหม นิดเดียวอยากตบก็ลงตัวนะแต่ไม่กล้าตบนะ ยกยาวขึ้นมา แหม ก็ตอนนี้ถ้าดูบางทีก็สปิริตด้วยนะบางทีเพื่อนเราวิ่งหลุดออกนอกกรอบไปไกลทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรา เห็นว่าถ้าเล่นไปก็เป็นห้าต่อสี่อย่างเงี้ยมันก็ดูเนี่ยเอาเปรียบเกินไปนะบางทีก็รอเขาเข้ามาก่อนก็ได้ เล่นพวกพวกกันทั้งนั้นนะ ไม่ต้องเน้นชนะค้าคานอะไรกันเท่าไหร่ ตามจังหวะของเกมนะครับ ชนะด้วยลูกตุกติกมันไม่แน่ ไม่เต็มใจนะพูดไม่เต็มปาก ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับ ยังสกอร์ยังไม่ขยับไปไหน แม่ลูกขยันลูก ได้ปาดไหมถึงเสาสองเสาสามยังไม่ออก อ่าเซตมาใหม่นะ เอาละโดนเพชรโดนบี้ทำยังไงยกออกไปแหมต้องเคลียร์แล้วครับ <laughs> ส่งไปอย่างนี้นี่อันตรายนะครับ เหลี่ยมไม่ดีจะเตะว่าวลอดขาขึ้นมาในถึงประตูเลยนะ เอาแล้วครับสามต่อสอง มีช่องให้โจ้ยโดนคานสามเหลี่ยมเต็มๆเลย การตัดฟาวกันเกิดขึ้นตรงไหนเอ่ย เป็นการฟาวครั้งที่สองนะของสุดสัปดาห์ อีกหวังมือไม้ไม่ต้องปัดต้องไปครับปล่อยวิ่งกันตามสบายเดี๋ยวมันจะล้ม ยกขึ้นมา เซนเตอร์ครับนะครับมันถอยไปจากเส้นแล้วโอ้โหมีโอกาสเหมือนกัน ลองขยับเสาประตูให้ตรงแนวให้หน่อยนะถ้าว่าง เดี๋ยวมันจะพลิกเหลี่ยมแล้วมันจะมุมมัน กว้างกว่าเดิมมันอันตราย ลูกคอร์เนอร์ครับด้านสะพานขวา เอ็ม ซี ยกขึ้นมาได้ไหมเก็บไม่ได้ เอาถึงเส้นหลังยังไม่เปิดยึกยักอยู่อย่างอ่า เป็นการฟาวล์นะครับเข้าจากด้านหลังครับ ครั้งที่สาม นะครับของนักสะพานขวา เอ็ม ซี หกครั้งนี่โดนเลยนะ ห้านะครับครั้งที่หกจะโดน จุดโทษนะจุดโทษที่สอง แต่ว่าไกลเลยนะครับจุดโทษฝั่งตรงข้ามนะไม่มีประตู เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ออก ทางด้านสะพานขวาเอฟซีขอเวลาตำแหน่งตรงไหนวางไว้ตรงขอเวลานอกมาแล้ววางเทคนิคมายังไง ยกยาวขึ้นมาหลุดไหมหลุดหลุดขึ้นมาแต่ว่ายังบล็อกไว้ได้ อึ๊บแหม ได้อยู่มีตัวเติมหรือเปล่าไม่ทันนะ ก็จังหวะบอลลอยกลางอากาศนะครับ ขึ้นเทคด้วยศีรษะกันธรรมดานะครับมือไม้ไม่ต้องแล้วก็อย่ายกเท้าสูงนะครับ ท่านที่ยกเท้าสูงนั่นแหละถ้าจะอันตรายนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งขึ้นธรรมดาอีกฝั่งหนึ่งยกเท้า เดี๋ยวไปหนุนกันไปทำอะไรก็ไม่ลงเวลาลงมันจะไม่มีหลัก ยังไงครับคืนไม่คืนคืนไม่คืน อ้าวลั่นไปยังไง โดนโอ้โห ไม่แม่ตื่นเต้นนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่สมาธิกับเกมนะครับตอนนี้ต้องกระตุ้นกันหน่อยนะ พลาดไม่ได้นะ เอาไม่ต้องเถียงกันครับเอาเบาๆพอนะ โอ้โหสวยเนี่ยแหม่ สร้างจังหวะยิงได้ดีเลยนะครับเอาบอลลงแล้วมันตกได้บอลเล่พอดี บอลนะครับบอลตอนนี้บอล วิ่งนะครับเด็กเก็บบอลต้องเยอะหน่อย ขอขอบคุณนะครับคณะทำงานโอ้โห เหนื่อยกันทุกคนเลย แต่ว่าก็อยากให้ เป็นการแข่งขันที่ดีนะครับจัดขึ้นมาแล้วแหม มีเสียงตอบรับที่ดีนะ แบบนี้อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเรื่องกรรมการนะครับ ไม่ใช่ว่ากรรมการที่เป่าอยู่ไม่ไม่ดีนะครับแต่ว่า กรรมการจริงๆเขาไม่ว่างนะ เราก็เริ่มต้องสถาปนากันขึ้นมานะเพื่อ ให้เกมมันสามารถดำเนินต่อไปได้นะครับ ทุกอย่างพร้อมแต่กรรมการเขาไม่มาเราก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อนนะ ก็จะมาได้กันรอบลึกๆนะครับ ครับจะจะเชิญกรรมการไหมท่านเถียงเต็มที่เลยนะอยากเถียงเถียงไปเลยนะครับผมไม่ยุ่งเลย แต่ถ้ามีกรรมการพวกกันนี่ก็แหมมันลำบากใจนะครับบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่มีการ เข้าข้างใครเอาเปรียบใครอยู่แล้วนะครับ ตามเกมเลย อีกสี่นาทีหนึ่งลูกเดียว แหมเนี่ยครับมันจะอันตรายจังหวะกระชากลูอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้นี่นะแตะแล้วให้แตะแล้วให้จะสวยนะ บางทีการไปอย่างนี้มันอันตรายนะมันไม่มีที่หยุดครับมันมีแต่ร่องอยู่ตรงนั้นนะ ครับ มันไปแล้วมันเบรกกันไม่อยู่ โตขึ้นมาเอาแหมก็เจตนาดีนะครับแหมแต่เล่นไปหน่อยทีมเติมก็ไม่ทันนะ ใจก็อยากจะขึ้นไปลุกใจนึงก็ไม่อยากจะไปนะเพราะห่วงสกอร์อยู่กลัวไปแล้วไม่จบนะครับ โดนโต้กลับมาเนี่ย ยกขึ้นมาเอาว่างแล้วยังไงโอ้โห เก็บได้ไหมออกไปแล้วถ้าไม่ทำตกรอบ สำหรับ ทีมที่ มันผิดจุดนะครับก็ถามกรรมการก่อนถือบอลมาที่ถามได้เลยนะครับมันใช่นะครับจุดนี้หรือเปล่า ไปวางสิบสี่จุดห้านี่ นะครับมันไม่ใช่หน้าที่กรรมการต้องมาบอกนะครับว่าตรงไหนตรงไหนเราต้องไปถามนะครับ ได้ โอกาส บุกต่อนะครับสำหรับ งัดกันอยู่ตรงนี้ไม่ฟาวนะ ได้อยู่ไม่ฟาว ระวังจังหวะปั๊มมา <laughs> ขอไม่รู้เลย มาไวนะครับมันไป หลบแต่ในกล้องนะครับแต่จริงมันมาใส่หน้านะ โอ้โห ดึงมาแหมเวลามันเดินนะครับดึงไปดึงมามันไม่เกิดประโยชน์ต้องเซ็ตต้องวิ่งต้องชิ่งต้องทำแล้ว หลุดขึ้นมาลูกนี้ยังไงโอ้โห แหมนิดเดียว โอ้โหปาเรือเลยเลยครับ เอาครับเล่นเลยครับไม่ดึงไม่ถ่วงนะครับไม่แอคไม่อาร์ต เล่นกันแฟร์ โอ้โหเสียวจะไปโดน รั้วเหลือเกิน ก็เป็นทีมในสายบีนะครับที่ เห็นเขาลากันไปแล้ว ทีมอย่างสามเสียนที่เด็ดนะครับแล้วก็ เผาพลาดไม่มีสกอร์ นะครับ ต้องชัดๆแล้วครับ จะหนึ่งหรือสองจังหวะก็ต้องจบ ไม่ อย่าฟาวนะ เชียร์